สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในมุมมองการเทรดน้ำมันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะครับราคาน้ำมันจุดไหนบ้างที่น่าสนใจในการรอนะครับใน time frame day นะครับแท่งเทียนของเมื่อวานนะครับมีการปิดแดงเนาะแต่เป็นการปิดแดงรูดไส้นะครับการปิดแดงรูดไส้แบบนี้แสดงว่าจุดเนี้ยซ้ายมือนะครับมีแรงซื้อเนาะนะครับจะเห็นว่าจุดซ้ายมือนะครับเป็น demand zone ของ time frame day ที่รับราคาเขาไว้ได้ณปัจจุบันนะครับและถ้าจุดนี้นะครับเขาจะปรับตัวขึ้นนะครับ เราสามารถเข้าเทรดได้ด้วยเทคนิคไหนบ้าง ตอนนี้นะปัจจุบันจะเห็นว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ ก็คือ QM เนาะ QM buy นะครับ QM buy ใน time frame H4 นะครับที่ปัจจุบันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณ Telegram ด้วยนะครับ จุดนี้นะครับจะเห็นว่าใน time frame H4 เนี่ยเกิดสัญญาณ classic div นะครับ3หัวเลยนะครับ3หัวเลย ก็มีโอกาสมากๆนะครับที่ราคาจะปรับตัวขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นนะครับจุดที่เราจะนิยามและให้ความสำคัญที่สุดก็คือ QM buy นะครับใน time frame H4 ก็มองได้นะครับ แล้วก็ใน time frame H1 ก็มองได้เช่นเดียวกันนะครับ เราสามารถเลือกมองได้ใน2 time frame เลยนะครับ ตรงนี้นะครับราคาที่น่าสนใจนะครับนะปัจจุบันวันนี้เราจะมองหน้า buy นะ ราคาที่น่าสนใจในการรอ buy นะครับ ก็คือตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ 78.00 นะครับ ถึงกรอบราคานะครับ 78.87 นะครับ กรอบนี้เป็นกรอบที่เราจะรอพิจารณาเข้าเทรด buy เนาะ เพราะว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็น QM buy นะครับ แล้วก็มีโซน control ด้วยนะครับใน time frame ใหญ่นะครับ วันนี้แผนเรานะครับย่อ buy เนาะ หรือว่าใครที่มองว่าตรงนี้นะครับจะขึ้นไม่ขึ้นเกิดความลังเลก็อาจจะรอเป็นภาพนี้ก็ได้ รอเขาปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็สร้าง pattern continuous pattern ของใน time frame H4 แล้วค่อย follow buy ขึ้นไปต่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนอีกแผนหนึ่งนะครับ ที่รอ buy เช่นเดียวกันเนาะนะครับ เพราะปัจจุบันราคาติดอยู่ในกรอบ demand zone นะครับ แล้วก็ใน time frame H4 เกิดสัญญาณ bullish classic divergence ด้วยนะครับ จุดนี้เลยเป็นจุดที่น่าสนใจและน่าจะเข้าเทรดเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้า drop มาใน time frame H1 นะ มันมีโซน in zone ด้วยนะครับ ที่ปัจจุบันราคายังอยู่ มันมีอีกวิธีนึงเลยก็คือถ้าใครอยากได้ราคาที่เป๊ะจริงๆนะครับ ใน time frame H1 ไหมจะเห็นว่าตรงนี้เป็นโซนกลับตัว 1 จุดเนาะ เป็นโซนกลับตัว 1 จุดนะครับ มีอีกกรณีหนึ่งคือ ถ้าใครไม่ได้ pending นะครับ หรือว่าใครที่มีเวลาดูนะครับ เรานะครับสามารถรอให้ time frame M15 ปรับตัวลงมาแบบนี้นะครับ แล้วเกิดสัญญาณ QM buy หรือว่า bullish classic divergence ใน time frame M15 อีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็น confirm ใน confirm อีกทีหนึ่งนะครับ และจะเป็นวิธีที่ทำให้เราได้จุดเข้าที่สวยงาม แล้วถ้าเราสามารถ confirm ใน confirm แบบนี้ได้นะ เรานะครับจะสามารถประหยัดระยะ SL และสามารถทำการรีด RR ได้อีกด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไม้ จะรอ confirm ให้อีกทีหนึ่งเนาะอาจจะเป็นอีกหนึ่งแผนที่เราจะเข้าเทรดแล้วสามารถ run RR ได้เลยครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันใน Telegram นะครับ หรือว่าสามารถพูดคุยกันใน Facebook Page ของไม่ได้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ